มีคำถามถามว่า ปลูกพันธุ์เดียวกัน แต่ทำไมอีกแปลง สูงช้ากว่า อีกแปลงสูงเร็วกว่า ความสูงของปาล์มนั้นมีหลายปัจจัยนะคะ ปัจจัยแรกก็คือระยะห่างของแถวปลูก ถ้าเราปลูกระยะชิดเกินไป จะทำให้ต้นปาล์มยืดสูงเร็วกว่าปกติ วิธีการแก้ไขแนะนำให้เอาต้นออกบ้างบางส่วนนะคะ ซึ่งหลายแปลงที่เลือกวิธีนี้ก็ได้ผลดีนะคะ เป็นที่น่าพอใจ ผลผลิตเพิ่มสูงขึ้น อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ต้นสูงคือมีผลผลิตมาก การบำรุงต้นปาล์มดูแลสวนปาล์มเป็นอย่างดี ทำให้มีผลผลิตมากขึ้น ทำให้ปาล์มสูงเร็วขึ้นนั้น มันเป็นเรื่องปกติ เราจะสังเกตได้จากแปลงเดียวกัน แม้จะปลูกพันธุ์เดียวกัน แต่ว่าอีกต้นหนึ่งสูงช้ากว่า อีกต้นสูงเร็วกว่า เพราะว่าผลผลิตสองต้นนั้นไม่เท่ากัน ต้นที่มีลูกดกก็จะสูงกว่าต้นที่มีผลผลิตน้อยกว่า เพื่อนๆลองไปสังเกตแปลงของตัวเองดูนะคะ ว่าความสูงของปาล์มผิดปกติหรือเปล่า และเกิดจากสาเหตุอะไร มีวิธีการแก้ไขยังไง ลองสังเกตดูนะคะ ปัจจัยต่อมาที่ทำให้สูง ความสูงของปาล์มนั้น มากหรือน้อยคือพันธุ์ปาล์ม ถ้าพันธุ์ไหนเป็นทางยาว อาจจะสูงเร็วกว่า พันธุ์ปาล์มที่มีทางสั้นกว่า แต่แต่ว่าพันธุ์ปาล์มที่มีทางยาวกว่านั้นทลายก็ใหญ่กว่า มีข้อดีก็เสียต่างกันนะคะ ลองไปพิจารณาดูถ้าสำหรับแปลงไหนที่กำลังจะตัดสินใจปลูก ว่าจะเลือกพันธุ์ไหนมาปลูก แปลงนี้เป็นสุราษฎร์เจ็ดนะคะ อายุห้าปี ความสูงแต่ละต้นก็ไม่เท่ากันนะคะ บางต้นสูง เพราะว่ามีลูกดกมีผลผลิตออกมาเยอะกว่าต้นอื่น ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ การที่เราได้ผลผลิตเยอะก็เท่ากับว่าเรามีรายได้เพิ่มขึ้น อันนี้ก็เป็นที่น่าพอใจของเราแล้วนะคะ การจะได้ผลผลิตดีไม่ใช่แค่เราใส่ปุ๋ย เวลาที่ปาล์มนั้นราคาดีอย่างเดียว แต่เราต้องดูแลต่อเนื่อง นอกจากการดูแลเรื่องธาตุอาหาร ความชื้นของแปลงก็สำคัญเหมือนกันนะคะ หญ้าในแปลงเนี่ยก็มีประโยชน์นะคะ เพราะว่าให้ความชื้นกับสวนของเราได้ ทำให้ผลผลิตของเรา มีอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้าหญ้ารกเกินไป แนะนำให้ถางหญ้านะคะ ไม่แนะนำให้ฉีด เพราะการฉีดหญ้าเนี่ยจะทำให้ระบบรากของเราเสียหาย การสร้างกองกองทางในแปลงเนี่ยก็ทำให้แปลงของเรามีความชื้นเพิ่มขึ้นนะคะ และการที่เราน้ำหมักที่เราหมัก ใช้เองเนี่ยมาราดรดบนกองทางทำให้เพิ่มความชื้นของแปลงทำให้ผลผลิตของเรา มีอย่างต่อเนื่อง ถ้าใครสนใจเทคนิคดีๆในการดูแลสวนปาล์มก็เข้ามาดูน้ำกันได้นะคะในช่องนี้ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆสำหรับสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ